Matching ครับผมทีมงานครับแจก Post-it ได้เลยครับผม และเกมสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับนั่นก็คือเกม Matching นั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับเขียนชื่อตัวเองลงไปก่อนครับผมเขียนตัวใหญ่ๆหน่อยนะฮะตัวใหญ่ๆเลยครับ แค่เขียนชื่อลงไปชิวๆเลยฮะเกมนี้ และเขียนชื่อคนที่ชอบบนโต๊ะลงไปเลยครับ ชอบใครในโต๊ะเขียนลงไปได้เลยนะฮะเขียนเลยครับทีมงานเตรียมตัวเก็บครับ ใส่ได้เลยครับ ใส่ไว้ได้เลยฮะ กติกาเกมนี้ง่ายมากๆเลยครับผู้เข้าร่วมสนุกนะครับเขียนชื่อตัวเองลงไปและก็เขียนชื่อคนที่ชอบในโต๊ะลงไปถ้า matching กันรับไปเลยนะครับบัตรกำนัลต้าหลงครับแต่ต้อง matching กันนะครับความหมายคือถ้าผมจับชื่อพี่เก่งมาคุณอู๋เขียนชื่อพี่เก่งไปด้วยเก่งเขียนชื่อคุณอู๋ไปด้วยรับบัตรกำนัลไปเลยครับ